อ้าวเพื่อนๆสวัสดีครับ วันนี้จะพาทุกคนมาใส่ลอบดักกุ้งหน่อย ลอบที่ใช้วันนี้เป็นมุ้งดักกุ้งเนาะ ผมจะใช้สองแบบนะฮะ มุ้งดักกุ้ง มุ้งดักกุ้งกับเอ่อ แบบกระป๋องที่ทำเองนะเพื่อน เหยื่อก็ใช้เหยื่อกุ้ง โอ้เหยื่อของไอ้ปลาดุกเพื่อนเหยื่อของปลาดุกเนาะเม็ดอาหารหัวอาหารปลาดุกนะฮะมาใช้ มาเพื่อนเดี๋ยวทดลองดู วันนี้ว่าสองอย่างเนี่ยกุ้งมันจะเข้าอันไหนเยอะกว่ากัน สองอย่างเนี่ยกุ้งจะเข้าอันไหนกัน นะเป็นหม้อแบบลุงตอนนี้มาถึงมาถึงมาถึงหมายแล้วครับ มาถึงหมายแล้ว จะใส่แบบจมดูนะเพื่อน แต่คิดว่าจมอ่ะ กุ้งมันตาย กุ้งมันตายเวลาจมอ่ะกุ้งมันตายผมก็เลยต้องมา เปลี่ยนเป็น ใช้ให้มันลอยหน่อยนึง แต่ก็ลอยไม่มาก ใส่กระป๋องนี้เข้าไปหน่อย อันนี้ใช้แบบมุ้งก่อนนะเพื่อนนะ มุ้งก่อนนะใช้แบบมุ้งก่อนนะ วิธีวิธีใส่ก็ไม่ยากหรอกครับพวกนี้ หา ตำแหน่งหาแหล่งที่กุ้งชอบอยู่ก็แค่นั้นแหละครับ <laughs> ไม่มีอะไร ผมจะใส่นี่มันลอยหน่อย ให้ขวดน้ำมันลอยนิดหนึ่ง มันจะได้ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะ กุ้ง มันจะไม่ตายนะเพื่อน อันนี้เป็นบ่อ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 ก็ต้องหาบ่อเก่าด้วยเพื่อนนะ บ่อเก่าบ่อที่เขาไม่ได้สูบน้ำ โยนไปเลย เนี่ย อ่ะมันลอยลอยขนาดเนี้ยให้มันลอยลอยอยู่ขนาดเนี้ย ก็อันนี้ก็มันจะมีเชือกมาใช่ไหมผมก็ผูก ผูกไว้เลย ผูกผูกต่อไว้เลยผูกไว้กลัวมันมีปลาใหญ่เข้าอะไรเข้า มันก็ไม่แน่นะเพื่อนนะ นี่ นะเสร็จแล้วอันแรก มันจะใส่สัก สระเนี่ยผมจะใส่บ่อเนี่ยมันจะใส่สักสองหลังนะไอไอไอรอบรอบเนี่ยรอบตัวเนี้ยรอบรอบละกุ้งตัวเนี้ยตัวที่เป็นมุ้งใส่สักสองอันแล้วก็ เป็นพื้นที่ต่ำๆตื้นๆนั้นผมจะใช้ ผมจะใส่ตัวกระป๋องหมดเลย ตัวกระป๋องหมดเลย โอเคไปเลย ก็จะใส่สามอันมั้ง อยากใส่สักสามอันอยู่ ตัวนี้ ตรงนี้อีกอันหนึ่งแล้วกัน มาหากินไปเพื่อนเนาะ ผม สั่งมาผมก็ว่าถือว่าใช้ได้นะผมใส่หลายรอบแล้ว แต่อันนี้ผมทำคลิปให้เพื่อนเห็น ผมใส่หลายรอบแล้ว มันก็พอได้กินวันละก้อยวันละก้อยกุ้งบ้านเรามันสดนะกุ้งพวกนี้มันกุ้งอร่อย นี่ใส่โฟมนิดหนึ่งให้เขาลอยลอยนิดหนึ่ง ก็เหยื่อก็อย่างว่าแหละครับเหยื่อที่นั่นก็ ใช้เหยื่อปลาดุก โอเค มัดไว้เหมือนเดิม เดี๋ยวมันก็หาทางเข้าเองแหละครับถ้ามันหิวนะไม่ต้องห่วงว่ามันจะแคงจะอะไรหรอกก็ใส่ให้มันตะแคงน้อยที่สุดแหละ โอเคครับ